โอ้ย โอ้ยละน้อง แล้วว่าฝนเอ้ย ฝนห้ำย้อย ห้ำต้องก้อย ย้อยต้องคา และสาวจงรัก อยากมาเป็นสะใภ้ยา ละเงินค่าดองน้องบ่เว้า เมื่อขายข้าว พออยู่เฮือน เดือนวันเพ็ญเอ้ย โอ้ย โอ้ยเด้ละนา แล้วมาบัดนี้ละแม่เอ้ยแม่ จงรักนางมาแล้ว มาในแนวมาดใหม่ ละเสียงบ่ใส คือดังแก้ว โอ้ยฟังแล้ว ให้ซอยตอง และนางขอกราบเรียนพี่น้อง ผู้ท้องถิ่นดินอีสาน ผู้ที่มาในงาน สู่สู่คนในคืนนี้ และหากลำดีให้ย่อยอง ลำบ่ดีตีให้แน่ หากลำบ่ดี จงรักนางสิแก่ โอ้ยมันสิแย่ บอนบ่ดี และทางดนตรีว่าดีพร้อมผู้ชมว่าเป็นแนวใด อีกทั้งไฟแสงสี กะว่าดีนอพอใช่ และหากมีงานเด้อป้า อย่าลืมหลานเด้อละแม่ ละให้ไปหามาแว น้องมางงเด้อซื้อบ้าน ไปเอาหน่อยมาซอยงาน หลานสิมาบอกข้านมาซอยให้งานดี ลำมีคติเตือนใจ บอนสีลำในคืนนี้ หากลำบ่ดีอภัยบางบางตอนยอมผิดพลาดบ่สลาดรอบรู้คือคู่ทัน ผู้เล่าสอน หากว่าก่อนบ่เยี่ยมบุตรบ่คองโนถึงใจ นักประพันธ์จับหางไทย โปรดอภัย ให้นางบางเอ่ย แล้วเว้าพื้นบทมาว่าข้างห่างต้นอดใจฟังเด้อน้องพี่ หากลำบ่ดี วาดน้อบ่คองเอ้ย อภัยให้ เอ้ย แม่นแก่ลานโอ้ ยอภัย ให้ แม่นแก่ลาน ถ้า ฟังเอ้ย โอ้ย โอ้ยเด้ น้อย
เอ้าคือม่วนแต่
เอ้า เสียงบ่ทันออกเด้นี่
คือลำม่วน เอาสวัสดีครับพี่น้อง FC ครูน้อย นะครับ แฟมิลี่ ทุกท่านนะครับที่ติดตามทางเพจทาง YouTube ก็ดี มื้อนี้ครูน้อยมีโอกาสนำห้อยเสียงหมอลำวอนๆมาทาง บ้านหนองมะงงตำบลหยังเกาะ
คำบง
ตำบลคำบงอำเภอ
ห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์
ห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กายดูดูครับบ้านหนองมะงงเพราะว่ามันงงบ่ฮู้จักสิเข้าทางไหน มื้อนี้เลยเข้ามาพบมาพ้อเอาตอนนี้ครูน้อยอยู่กับหมอลำจงรักมีไชยโยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเอาขอสอบถามจักหน่อยเนาะ
ค่ะ
หมอลำจงรักนี่เริ่มเรียนลำแต่ช่วงอายุเท่าไหร่
หมอลำจงรักเริ่มเรียนลำช่วงอายุ46ปีค่ะ
ปาดมาเรียนลำยามเฒ่าตัวนี้
ค่ะ
คือบ่เรียนลำแต่น้อยคือเขาเจ้า11 12 บ่
ค วามหมายแต่ก่อนน่ะ
อืม
อันเป็นคนที่แบบว่าร้องลำก็บ่เป็น
อืม
แล้วก็ตระกูลก็เคยมีคณะหมอลำ
คณะเอียง
คณะประชันศิลป์
ประสานศิลป์อยู่บ้านนี่บ่
ค่ะเริ่มต้นแรกๆตั้งแต่พ่อเพราะว่าตัวเองก็เป็นสายเลือดหมอลำตั้งแต่น้อยเกิดมาก็เห็นพ่อเห็นแม่เห็นญาติพี่น้องเพิ่นเป็นหมอลำ
อืม
ตั้งแต่ใต้ตะเกียงโบราณ
อืมจริงเจ้าพายุพุ่นติ
แม่นค่ะ
บ่แม่นรุ่นกระบองตัว
บ่ค่ะรุ่นตะเกียงพายุนั่นล่ะค่ะ
เจ้าพายุอืม
แล้วบัดนี้พ่อของจงรักนี่เป็นหัวหน้าคณะแล้วก็
อืม
ขายไร่ขายนามีเฮือนหลังใหญ่ทอศาลาวัดก็ขายไปเฮ็ดเครื่องเสียง แล้วบัดนี้นางเอกหมอลำหางเครื่องหมอลำสมัยก่อนเนาะก็สิสอบมาเป็น
อืม
บอกง่ายๆว่ามาเป็นเมียน้อยพ่อจังซี่นะ
มันสิ
จงรักก็เลยเกลียดหมอลำว่าสัญญากับตัวเองว่า
อืม
ฉันนี่แหละจะไม่เป็นหมอลำยอมซื้อเครื่องซื้อหยังมา ซื้อมาแล้วนางก็เลยมาหัดลำผัวเขาคือเป้าหมาย
อืม อืม
ย่ามนี่ล่ะนี่ย่ามนี่ล่ะ
นั่นนี่ติ
ย่ามเดือน 4เดือน 5
โอ้เป็นแนวเป็นแนวแม่อรสาติ
แม่นนางก็ลำ
ให้ถือว่าเป็นครูหมอลำที่เฮาเรียนลำครั้งแรกตอนอายุ46นี่คือเป็นทางการคือสำเนียงแม่อรสาแสงเพชร
แม่น แม่นค่ะ
อืม
คือลำแม่อรสาแสงเพชรเลยก็คือบ่มีผู้ใดรับเป็นลูกศิษย์แล้วแหมก็เลยขอมาเฮียนเอาเองซะขอให้พระอินทร์ผู้เพิ่นทรงแล้วก็แม่นางอัปสร
อืม อืม
นางอักษรสวรรค์ที่เป็นแม่หมอลำ
อืม
ที่อยู่กับองค์พระอินทร์เฮาเชื่อในความเชื่อของเฮาบาด
อืม เออในความเชื่อเฮา
เฮามีความเชื่อคือเพิ่นปุ๊บเอาลองโอขึ้นกันนะลูก โอคือกันนะ
อืม
บ่าวห้างไม้ใช่ทน แต่ตอนนั้นเสียงเฮาบ่เป็นแบบนี้
บ่เป็นแบบนี้
เฮาคืนไปบ่าวห้างไม้ใช่ทน
ถือว่าอาจารย์ซีดีเนาะ
อาจารย์ซีดีค่ะ
อาจารย์ซีดีเป็นอาจารย์สอน
แม่นค่ะอาจารย์ที่ดี
เรียนรู้ด้วยตนเอง
ค่ะเรียนรู้ในตนเอง
ซุมื้อนี้เสียงเป็นคืออรสาแล้วแม่นบ่
Power on.
แม่นค่ะ
Play by
เบิ่งเด้อเบิ่ง
จน
TF car.
เด้อ
เพิ่นเอิ้นว่า
ก่อนลำก่อนแรกเอา
แม่น
เอา
จนเพิ่นว่า อรสาหน่อยล่ะสุ